สวัสดีทุกท่านที่ชม YouTube ทุกท่านนะคะ ทั่วโลกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arisa Lifestyle in Japan ค่ะ วันนี้นะคะ Arisa และครอบครัวนะคะ จะพาทุกท่านไปเที่ยวปราสาทที่จังหวัดฟุกุชิมะนะคะ EP นี้นะคะก็จะเป็น EP 4 ในที่เราเที่ยวจังหวัดฟุกุชิมะนะคะ ก็คงแบบว่า เต็มอิ่มกับความสวยงามที่ตรงนี้นะคะ แล้วช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ในแต่ละวันในแต่ละช่วงชีวิตของเรานะคะ มันก็ มีแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เราทำงานเหนื่อยทุกวันนะคะ หาเช้ากินค่ำนะคะ แล้วก็เราวุ่นวายกับชีวิตประจำวันในทุกๆวันเนาะ ก็ ถ้ามีโอกาสในเพียงแค่เวลาไม่นานนะคะ เราก็อยากจะไปผ่อนคลายรีแลกซ์เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปพัก มันเหนื่อยตรงที่เราไปกลับนี่แหละค่ะ เพราะว่า คนที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ น้อยมากที่จะมีแบบว่าโอกาสที่จะไปแบบว่าผ่อนคลายชิลๆนะคะ เพราะว่า วันจันทร์สามีก็ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ลูกก็ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราแบบว่าไปค้างแล้วกลับวันอาทิตย์ แล้วมันเดินทางมันเหนื่อย พอวันจันทร์มา เราก็ไม่มีแรงที่จะทำงานแล้ว เราก็เลยคิดว่าโอเคนั้นเราไปวันเสาร์ไปเช้าแล้วก็เย็นกลับ คือแบบว่าไปขับรถแค่2ชั่วโมงอะไรเงี้ย ไปกลับก็4ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่รวมในการขับรถไปนู่นนี่นั่นอีกนะคะ แต่ว่ามันเหนื่อยแต่ว่ามันคุ้มมากๆในช่วงที่เราไปนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวปราสาทแบบว่าสวยๆ เพราะคลิปก่อนหน้านี้คือไป ทะเลสาบเนาะ แล้วก็เดินทางชมใบไม้เปลี่ยนสีบนภูเขาที่ต่างๆเนาะ หลังจากนั้น Arisa ก็จะพาทุกคนก็คือทริปนี้ก็น่าจะเป็น EP จังหวัดฟุกุชิมะสุดท้าย แล้วก็ EP 5 เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพที่รวมๆไว้ให้เพื่อนๆดูภาพนิ่งนะคะ มันก็สวยแบบคนละแบบนะคะ ก็นี้ก็จะสวยมาก แต่เสียดายเราไม่รู้นะคะว่าข้างในเขากำลังซ่อมปรับปรุง แล้วก็ ถ้าเขาไม่ซ่อมนะคะ ก็คือถ้าเราจะถ่ายรูปได้ก็คือแค่ชั้น2ชั้น3นะคะ ถ่ายรูปกับวิดีโอ แต่ชั้น1แล้วก็ชั้น2แล้วก็ชั้น3ชั้น5อย่างเงี้ย ชั้น4ชั้น5แบบถ่ายไม่ได้ เพราะว่าเข้าไม่ได้นะ เขาปิดไว้ ด้วยที่ว่าเขาเก็บของโบราณนะ ในสมัยก่อนไว้หรือเปล่านะคะ ก่อนนั้นเราก็จะไประหว่างก่อนที่เราจะไปถึงปราสาท เราก็จะหาขับรถนะหิวมากวันนี้ทั้งวันนะคะ ก็น่าจะเป็นข้าวเที่ยงของเรา แต่เรามาถึงตรงร้านเนี่ยเกือบบ่าย3นะคะ บ่าย2กว่านิดๆ ก็หิวมาก แล้วก็มันที่นี่นะคะ เขาจะขึ้นชื่อราเมงนะคะ เพื่อนๆถ้ามาฟุกุชิมะเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปหากินราเมงหรือว่าก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นนะคะ ราเมงญี่ปุ่นจะมีหลากหลายแบบนะคะ แต่ชื่อมันเหมือนกันแต่รสชาติเนี่ย ก็จะแบบว่าแล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะ แล้วเราก็ เดินทางมาแล้วก็มาเจอร้านราเมงร้านหนึ่ง หลังจากนั้นก็กินเสร็จเราก็จะไปในปราสาทกัน ก็เชิญทุกท่านนะคะไปชมให้สวยงาม ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจพาทุกคนไปเที่ยว รับชมเลยค่ะ
わあ、すごい。
これ何？ Coffee。うん。時間はない。นี่อะไรอ่ะ
มา
มันมีน้ำด้วยอ่ะ
ก็มีโอชิโร่
อ๋อเหรออ๋อสมุไรมาเหรอ
มีนะ มาไม่ได้ใช่ไหมต้อง
อืม
มาประตู ก็ไม่มีน้ำที่ไหนก็รู้แล้ว
อืม
ก็ตอนเดียว
สวยมาก
ต้อง ร้านตลาด
อ๋อ
เอฟดูได้
พี่อยากถ่ายรูปตรงนี้มากเลย สวย
白い市場。
ป๊าดมันย้อยลงมา สวยสวย ไปจอดรถที่ไหนข้างบนเหรอ ที่จอดรถที่สวยจังเลย สวยอ่ะ ว้าย สวยจัง
白はไม่ใช่ความจริง
เหรอ
ร้องไห้แล้ว
เหรอ
เสียแล้ว ทำ
ทำไม
ไม
มันมีเป็ดด้วยจัง เป็ด
เขาอะไรวะ
โอ้สวยมากอ่ะ มีภาษาเกาหลีด้วยอ่ะ คนเยอะ วันนี้เราก็มาเที่ยวต่อที่ โอชิโดนะคะ หรือว่าปราสาท ฟุกุชิมะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่ามีอะไรสวยงามแค่ไหนนะคะ หนาวมากวันนี้ก็ทั้งวันแล้วตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะคะ น่ารักมากเลย เราก็จะเที่ยวจังหวัดฟุกุชิมะกันวันนี้ก็ไปกันหลายที่เลยนะคะ เลย ทาน ใหญ่เนาะใหญ่กว่า คนเยอะมากอ่ะ แต่หนาว เหม็นก็จะมีแบบว่า ของฝากนะคะ คนเยอะเชียว ว่า
魚が立ってる。魚が逆取りになってなかった。
ท่าน <laughs> น่าจะเป็นอันเก่าเมื่อสมัยก่อนกำแพงนะคะ
しやかし。
うん。わ、一応大きいよ、ほら。一応。
ไปทำอะไรอะลูก นี่ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ ใหญ่ด้วย ต้นนั้น
最後にスーパー
ตอนนี้
いけないの？
เราก็เดินมาตรงนี้แล้วนะคะ
ถ่ายวิดีโอไม่ได้ปะ
ทุกคน
ชั้นสามชั้นสี่ถ่ายได้
มันไม่มีอะไรไงก็เลยถ่ายได้ไง ทุกคนเขาไม่ให้ถ่ายคลิปชั้น2ชั้น1ชั้น2ไม่ให้ถ่ายภาพไม่ให้ถ่ายวิดีโอ
ฉัน ダメなの？
ชั้นหนึ่งมีบางเยอะ
แล้วก็ชั้น3ชั้น4ถ่ายได้ ชั้น5เข้าไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องเข้าไป
柴犬みたい。
<laughs> จบข่าว อยู่ข้างนอกก็พอ ข้างนอกก็ได้เนาะ ข้างนอกก็สวยแล้วนะคะ สวยมาก กว้างด้วยนะคะ มีสนาม สมุไรมาแล้ว กล้วย กล้วย
กับกับ
อีกกันได้โย
กับ เอ็ดมันนั่นนั่นนั่น
มีเป็ดไหม ตอนนี้นะคะ เราก็เดินอยู่ข้าง
กับกับกับ
ปราสาทนะคะ เขาจะมีน้ำนะคะ
เอ็ดมันนั่นนั่น
เพราะว่า
นั่นนั่น
ซามูไรเยอะ เราก็ต้องมีน้ำ
นั่น
เพราะว่าคนไม่ดีก็จะข้ามมาไม่ได้นะคะ
นั่น
น้ำใสมากเลย ดูบ้านเมืองเขานะคะ สวยมาก ตรงนี้เราเดินอยู่ข้างบนนะคะ ถ้าเราหันกล้องอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นปราสาทนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่อยู่ข้างบนนะคะ เรามาอยู่ข้างบน ตรงนี้นี่ถ้าเวียนหัวตกลงไปนี่ <laughs> จบเลย เขาไม่กั้นเลยอะ่ะ โอ้สวยมากเลย อันนี้คือแต่งงานแล้วก็จะเดินใครเดินมันนะ แต่ส่วนข้างหน้าเราเนี่ยเพิ่งเป็นแฟนกันจะต้องเดินจับมือ ชี้นกเป็นไม้ <laughs> ชี้ไม้เป็นนก ถ้าอากาศพ่อลูก <laughs> เดินตามรอยพ่อของจริง นี่อะไรคะ
ดูดาว
ดูดาวอยู่ไหนดาวอยู่ไหน กลางคืนเหรอ ว่านระวังนะลูกกล้วย อยู่ตรงนี้เหรอ พี่จังเกียวสเกเต ข้างบนนะคะ อยากจะบอกว่า ตรงนี้วิวมันสวยมาก แต่กลัวมากเลยนะคะ กลัวตกลงไป มันเป็นแบบว่าน้ำสวยมากนะคะ ให้ดูแบบข้างบนนะคะ ขยับนิดนึง ข้างล่างเป็นน้ำนะ แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็เป็นน้ำให้ดู นะคะ ก็ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ก็ด้านนี้ก็จะเป็น ปราสาทนั่นเองนะคะ ปราสาท ก็เดินลงไป จ้า นี่นะคะ ก็คนเยอะมาก แต่เรายังต้องใส่แมสเพราะว่า ยัง พอหน้าหนาวค่ะ มันจะมี คนไม่สบายเยอะ
乾杯いいの。
ลงตรงไปได้เหรอ
うん。本有なる感じ。
อุ้ยนี่ใบไม้นี่สวย สี
うん。
สวยมากเลย ปกติมันจะเป็นสีเขียวนะคะ มันก็จะเป็นสีแบบนี้ แล้วสักแป๊บมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเลยแห้งนะคะ กลัวตรงเนี้ย เอายืดๆสูงๆให้ดู นี่นะคะ ก็จะเดี๋ยว หันมา ดู ก็จะแบบว่า มันสวยแต่ว่ามันน่ากลัว <laughs> กลัวความสูง ก็ ใบไม้ก็สวยมากเลย ดูสองคนพ่อลูกนะคะ <laughs> เดิน ผ่านทาง <laughs> เกือบจะตก มันจะเป็นปราสาทด้านนี้นะคะ สองคนพ่อเหนื่อยแล้ว มันร่วงลงไปอยู่ข้างล่างสวยมากเลย แปะก๊วย เออ นั่นแหละหายังไง
กินนะ
ทำไมเหม็นไม่เห็นมีลูกเลย เนี่ยเหม็น เหรอ โอ้นี่แดงสวยมากเลยอะ
กา
เราไปนั่งกินนมดิไปแล้วเจอได้
ทำอะไร
ชาร้อน ชาร้อน <laughs> ป๊าป๊ากินอะไรอย่าง กินด้วยกันดิ พอไหม พอนะ ร้านค้าต่างๆนะคะ เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เรามาที่ทางด่วนกลับบ้านนะคะ ก็ ไปเลย บอกว่าไปไหนก็ไป <laughs> ก็เดี๋ยวถึงบ้านแล้วจะถ่ายให้บอกอีกทีนึงนะคะ อิ่มแล้วก็ง่วงแล้วเนี่ยคือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ องค์ใหญ่มากเลย เราก็จะขับรถทางด่วนมันจะไวหน่อย ขึ้นแล้วนะคะ อีกครึ่งชั่วโมง เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมมาถึง 4 EP นะคะ แล้วก็ คลิปอื่นๆในช่องของ Arisa ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะ ก็การอยู่ในต่างแดนนะคะ เราก็จะได้ทำงานได้ใช้ชีวิตประจำวันได้เที่ยวบ้างนะคะ เป็นกำลังชีวิตของเรานะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้เราได้มีวันนี้นะคะ ก็ขอเป็นฝากเป็นกำลังใจให้ช่องนี้เติบโตไป กับการ ติดตามของเพื่อนๆนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ